สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงปลูกใหม่เลยเขาเพิ่งเตรียมแปลง
เพิ่งเตรียมพื้นที่
ก็เลยในฐานะที่อาจารย์ก็ดูแปลงมาหลายแปลงวันนี้ก็เลยถือโอกาสให้อาจารย์แนะนำว่า
ค่ะ
เกษตรกรที่จะปลูกทุเรียนเนี่ย การเตรียมแปลง ต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างแล้วพอดีเรามีตัวอย่างด้วยเดี๋ยวก็จะให้อาจารย์ลำแพงชี้ให้ดูเรื่องของการยกโคกการวางระบบน้ำเขาเป็นยังไง
แปลงนี้เป็นแปลงยางเก่าก็เอายางออกมันก็ต้อง ใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่เนาะเพราะว่าต้นยางก็จะมีทั้งต้นทั้งตอ จริงๆเนี่ยเอาดินมาจากที่อื่นด้วยนะคะเนี่ยเอาดินมาทำเป็นโคก แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นโคกที่เตี้ยๆอยู่แต่เดี๋ยวเขาจะต้องแต่งแต่งโคกอีกทีนึงอยู่เพราะว่า มันยังไม่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย พอทำ โคกปลูกวางโครงไว้แล้วว่าต้นจะอยู่ประมาณไหนปักไม้ไว้แล้ว ตัวโคกสูงความสูงก็อยู่ประมาณไม่เกินห้าสิบเซนแล้วทีนี้สิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือการวางระบบน้ำ ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะพอลงต้นก็ปลูกก็มีน้ำลดทันทีใช่ไหมเพราะนั้นก็จะมีการวางโซนท่อเมนท่อย่อยแล้วก็ ตัว ท่อขนาดสี่หุนขึ้นมาที่หัวสปริงเกอร์ แต่ทีนี้ คือปกติเวลาเขาเตรียมแปลงสำหรับปลูกเนี่ยพอทำโคกเสร็จก็ต้องให้เวลาโคกมันเซ็ตตัวเนาะ อาจจะผ่านฝนมาสักสองสามเดือนแล้วก็ เอาต้นเตรียมต้นมาทางที่ดีก็น่าจะต้องเอาต้นมาเอาให้มันมาปรับตัวก่อนแล้วก็ค่อยย้ายปลูก บางสวนอาจจะเร็วใช่ไหมคะรีบลงบางทีมันก็ ต้องเซตตัวจริงๆเนี่ยถ้า มีเวลา คืออาจจะ ใช้วิธีการส่งตัวอย่างดินไปให้ทางพัฒนาที่ดินเขาวัดพื้นฐานเบื้องต้นในเรื่องของความเป็นกรดด่างของดินอินทรีย์วัตถุในดิน เอ็น พี เค แล้วก็จะช่วย บอกคร่าวๆว่าตอนนี้สภาพดินที่เราปลูกอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไงโครงสร้างมันเหมาะสมไหมความเป็นกรดด่างมันเป็นยังไงแล้วก็ปริมาณธาตุอาหารอยู่ในดินเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน นี้ถ้าเรามีข้อมูลพื้นฐานตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการจัดการได้ง่ายขึ้นช่วยให้เรามาเติมปุ๋ยเติมมูลสัตว์หรือว่าอินทรีย์วัตถุต่างๆเข้าไปช่วยมันก็จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตได้เนาะ อย่างแปลงพี่สมชายที่เราไปดูเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยพี่สมชายก็ไม่ได้ส่งตัวอย่างดินวัดก่อนหรอกแต่ว่าก็ปลูกไปทีนี้พอปลูกไปประมาณหกเดือนก็เลยเก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ที่ห้องแลบ เราก็เห็นเลยว่า ลักษณะคุณสมบัติทางเคมีทางกายภาพของดินเนี่ยค่อนข้างดี นะฮะมันก็เลยส่งเสริมการเจริญเติบโตทีนี้พี่สมชายก็เคยแลกเปลี่ยนกันนะว่าพอเรารู้ข้อมูล ปริมาณธาตุอาหารในดินเนี่ยอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์สำหรับชาวสวนในแง่ของการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยเคมี ซึ่งเดี๋ยวนี้มันยิ่งแพงด้วยเนาะเพราะนั้นรู้ดินใช่ไหม ก็จะช่วยในเรื่องของการจัดการได้ง่ายขึ้น ค่ะ อันนี้อยู่ในระหว่างการวางท่อ
ครับจริงๆเนี่ยตัวดินเนี่ย เท่าที่มาดูสามเดือนก่อนเนี่ยเขาก็ยกโคกตากดินว่าประมาณ หนึ่งหน้าฝนแล้วนะ
มาผ่านมาหน้าฝนแล้วถูกไหมฮะ
เขาตากดินมาแต่ดูดินดูสีมัน
มันเป็นลักษณะดินทรายอะมันเป็นดินทรายนะพี่ยาม
นี่ครับ
นะมันเป็นดินทรายเห็นไหม
แต่มีความร่วนซุยนะ
แต่ว่ามีความร่วนซุยมันไม่ใช่ทรายแป้งเนื้อละเอียด ที่มันจะแบบเวลามันมันแห้งหรือมันอะไรที่มันจะแข็งโป๊กเนาะแต่นี่ดินทรายแล้วก็มันมีลักษณะเป็นเหมือนกรวดเล็กๆปนอยู่ด้วยนะนี่เป็นกรวดแข็งเล็กๆเนี่ย เพราะนั้นลักษณะดินแบบนี้ก็ ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีแล้วพอเราปลูกทุเรียนไปสักพักหนึ่งพอมีหญ้าขึ้นเนาะมันก็จะช่วยในเรื่องเราตัดหญ้าโน่นนี่นั่นทับถมเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากได้ดี
เดี๋ยวมาดูดินเก่าหน่อยอาจารย์ดิน ยางพาราเก่าดู
ดินแปลงยางเก่าเนาะ
ดินก็ไม่เลวนะ
ดินก็ดีนะนี่เหมือนคล้ายๆกันล่ะค่ะมีกรวดมีอันนี้อยู่ ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดใครมีแปลงยางพาราเก่าแล้วก็ไม่ต้องซื้อหน้าดินเนี่ย
อืมอืมอืม
ตะวันออกหรือว่าภาคใต้สามารถจะ
ค่ะ
ขุด ตอยางออกแล้วก็ไถ
อืม อ่าเกลี่ยเกลี่ยอ่า
พรวนให้ พวกรากยางเนี่ย
อืม
สางเอาออกสักส่วนหนึ่ง
อืมแล้วก็ปั้นโคกเนาะ
ใช่แล้วก็ปั้นโคกมาก็ได้เหมือนกันเพราะเราเคยมีแปลงที่เราไปดูปลูกในสวนยางเก่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาโตได้ปกติเหมือนกัน
อืม อืมได้เหมือนกัน
ปีหนึ่งโตได้ตามเกณฑ์เลยนะ
พี่ยามลองดูที่ระดับความลึกประมาณสัก ลงไปสักประมาณถึงเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบเซนได้มั้งพี่ยามดินก็ยังถือว่าเป็นดินที่
เนี่ย
ค่อนข้างที่จะ มีเม็ดกรวดเม็ดอันนี้แทรกอยู่นี่เราจะเห็นว่านี่คือหน้าดินเนาะ หน้าดินก็จะประมาณสัก สี่สิบเซนได้ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเห็น ชั้นดินอีกชั้นลงไปแล้วคือทุเรียนมันก็อยู่ไม่เกินนี้หรอกค่ะในส่วนของรากหากินไม่เกินนี้หรอก
เพราะนั้นพอเขายกโคกขึ้นมาก็โอเคก็ดูเหมือนว่าจะดีนะ เขาก็อยากจะคุมพวกความชื้น
ช่วยในเรื่องชักนำการออกดอกได้เนาะ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบโครงสร้างน้ำหน่อยที่อาจารย์ลำแพงว่าควรจะเดินระบบน้ำไว้ก่อนจะปลูกเขาเดินท่อ
หนึ่งเซนหนึ่งส่วนสองค่ะนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
นี่นิ้วครึ่งค่ะ จากท่อเมนหลักเนี่ยเนาะมาจากวาล์วเนี่ยท่อเมนสามนิ้วนะเขาแบ่งเป็นสองโซนด้วยนะคะโซนนี้วาล์วนี้ก็จะเปิดทางโซนทางด้านนี้
ครับ
ซึ่งจากที่เห็นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยวาล์วเนี้ยมันน่าจะได้ไปทางด้านนี้จำนวนต้นก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกต้นค่ะจริงๆมันน่าจะลงไปได้อีกคือไม่รู้ว่าจากเนี้ยมันไปทางด้านโน้นได้อีกไหมแต่คือตอนนี้ที่เห็นชัดก็คือ แบ่งเป็นสองโซนโซนฝั่งนี้ดูจากวาล์วเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้ท่อเมนเนี่ย จากวาล์วมาเนี่ยสามนิ้ว
ครับ
แล้วก็ ท่อย่อย ท่อเมนย่อยนี่มานิ้วครึ่ง แล้วก็มาลงที่สี่หุน ที่จะไปขึ้นหัวสปริงเกอร์ได้เลย ก็ขนาดสี่หุน ซึ่งก็แล้วแต่ว่าชาวสวนเขาจะใช้หัวจ่ายน้ำเท่าไหร่เนาะ
ตรงระบบน้ำเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าสมมติว่าใครออกแบบที่จะให้เครื่องจักรเข้ามาทำงานเนี่ยไอ้ต้องฝังให้ลึกหน่อยนึง
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันดินมันแน่นเพียงพอเนี่ยเราก็ใช้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบก็ได้
หมายถึงความลึกจากดินเนาะฝังลงไป อันนี้ก็เป็น เป็นระบบน้ำที่ต้องวางไว้ให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
แล้วเขาก็ต้องมีการเปิดทดลองเปิดน้ำว่าการเดินดีไหมก็ต้องมาเช็ควาล์วโน่นนี่นั่นอีกใช่ไหมฮะอ่าเสร็จแล้วนั่นแหละค่ะ ถึงจะต้องปลูกปลูกเนี่ยคือ คือถ้าเราปลูกไปแล้วเนี่ย แล้วค่อยมาทำทีหลังเนี่ย การเอาแมคโครเข้ามาช่วยโน่นนี่นั่นมันก็จะยากเนาะ เพราะนั้นต้องเตรียมพื้นฐานพวกนี้ให้ดีก่อนแล้วเราค่อยปลูกมันก็จะง่ายเรื่องการจัดการ อ๋อกำลังวันนั้นขุดบ่อใช่ไหมคะ วันนั้นแหล่งน้ำเนาะในสวน ก็ถือว่า จำเป็นมาก
ใช่ มีพื้นที่สิบไร่แหล่งน้ำก็ต้องประมาณเกือบหนึ่งไร่อะ
ใช่ค่ะ ประมาณเขาเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สวนน่ะถึงจะเพียงพอนะบางทีมันต้องเผื่อด้วยเนาะช่วงแรกอาจจะดูว่าเออมันไม่ได้ใช้เยอะหรอกแต่พอในช่วงที่มันเจริญเติบโตเต็มที่ แล้วยิ่งช่วงให้ผลผลิตเนี่ยทุเรียนก็ต้องการน้ำเยอะนั้นมีพื้นที่ปลูกทุเรียนเนี่ยต้องมีน้ำแหล่งน้ำเพียงพอ โอ้น่ากลัวมากพี่ยาม
โอ้โหนี่อาจารย์ลำแพนบอกว่า
โอ้น่ากลัวมาก โอ้ยกลัว
โอ้โหนั่น
กลัวกลัวกลัว
โอ้
<laughs> โอ้ยกลัวมากกลัวมาก
หล่นไปนี่นี่ โอ้โห บ่อลึกมาก
สิบเมตรยี่สิบเมตรน่าจะประมาณสามสิบเมตรอะ
โอ้โหนี่ดูแหล่งกักเก็บน้ำ
สามสิบสี่สิบเมตรอะพี่ยาม
โอ้โหดู หรูหรามาก
หรูหรามากค่ะโอ้โหแต่น่ากลัวมาก
โหนู่นเขาฝังท่อลงไปนู่นเลย
ก็นั่นน่ะค่ะเห็นแล้ว
แล้วก็ดึง slope ขึ้นมา ออกท่อนี้เลยนี่ โอ้โห สุดสุด เอาครับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามดูช่องยามทำเกษตรเนี่ยก็จะได้ไอเดียในเรื่องการจัดเตรียมแปลงนะ
จบแล้วเหรอคะ
ยังไม่จบอาจารย์ผมแค่สรุปอันนี้ก็เป็นการชวนให้ เอฟ ซี ที่มาติดตามงานของพวกเรานะได้เห็นว่าการเต็มพื้นที่ปลูกทุเรียนเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยว ระหว่างที่เราเดินดูแปลงอีกนิดนึงเนี่ยจะให้อาจารย์ลำแพนเขาสรุปปัญหาของทุเรียนต่างถิ่น
อืม
ที่ปลูกแล้วไม่โตที่อาจารย์ได้รับข้อมูลมาเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ทุเรียนต่างถิ่นเนี่ยที่ไม่ค่อยโตเนาะเราเราจะเห็นความแตกต่างเลย ปัญหาหนึ่ง ก็ต้องมาย้อนกลับตั้งแต่พื้นฐานเลยก็คือดินเป็นยังไง เพราะนั้นชาวสวนที่ปลูกทุเรียนต่างถิ่นอย่างน้อยให้ประเมิน ลักษณะดินในพื้นที่สวนตัวเองก่อน ว่ามันมีความเหมาะสมไหม พอมันไม่มีความเหมาะสมเนี่ยหรือ มันมีปัญหาตั้งแต่แรกเนี่ย การจัดการมันจะยุ่งยาก มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตด้วยเพราะกว่าที่จะให้ผลผลิตเนาะบางทีเราปลูกไปเนี่ย เราเห็นต้นมันเหลืองมั่ง แกลนมั่งโอ้เราก็จะคิดได้สารพัดสารเพเลยว่ามันเกิดจากโรคแมลงอะไรโน่นนี่นั่นแต่ว่าเราไม่ได้มองไปที่ตัวดิน แต่ถ้าเรามีข้อมูลพื้นฐานดินเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการจัดการการปรับปรุงดินก่อนเนาะ คือระหว่างที่เราปลูก สี่ห้า ปีก่อนให้ผลผลิตเนี่ยเรามีช่วงเวลาในการปรับปรุงดินช่วยด้วยมันก็จะทำให้การเจริญเติบโตมันก็ไปต่อได้ถูกไหมพี่ยามอันนั้นคือส่วนหนึ่งเนาะ ส่วนที่สองมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศพี่ยาม คือก็รู้อยู่แล้วว่าทุเรียนเนี่ย เป็นไม้ผลเขตร้อนต้องการ อุณหภูมิเหมาะสมต้องการความชื้นเหมาะสมใช่ไหมฮะความชื้นสัมผัสในอากาศเนาะ แล้วยิ่งพื้นที่ไหนที่มันมีความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ หรือในช่วงที่ชักนำการออกดอกหรือดอกกำลังพัฒนาเนี่ย ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันต่ำมากเนี่ยใช่ไหมฮะยิ่งเป็นหลักหน่วยด้วยแล้วเนี่ย มันมีผลต่อการพัฒนาของดอกนะทำให้เกิดการร่วงของดอกการร่วงของหางแย้แล้วก็ของผลอ่อนได้อ่าเพราะนั้น ปัญหามันก็จะเยอะถ้าเป็นต่างถิ่นใช่ไหมฮะ เพราะนั้นพวกนี้มันถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทำไม มันถึงเจริญเติบโตไม่ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของแนวปฏิบัติด้วยนะ ความใส่ใจ หรือ เขาเรียกว่าประสบการณ์ด้วยพี่ยาม
ครับ
อ่าคือทุเรียนในถิ่นแน่นอนมันก็ ส่วนหนึ่งก็มีการส่งต่อจากรุ่นถูกสู่รุ่นถูกไหมคะ
ครับ
เห็นแนวปฏิบัติเห็นวิธีการจัดการ ก็จะเข้าใจว่าเออต้องบริหารจัดการสวนยังไงแต่ว่าพอเป็นต่างถิ่นเนี่ย ประสบการณ์ก็จะไม่ค่อยได้คุ้นเคยในลักษณะพวกนี้แต่ว่า เดี๋ยวนี้ มันหาข้อมูลได้เนาะ แลกเปลี่ยน จากผู้มีประสบการณ์ได้สื่อโซเชียลเนี่ย มันเยอะมากตอนนี้ถ้าอยากรู้เพราะนั้นก็อาจจะเลือกสื่อที่ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะใช้หลักวิชาการเข้ามาช่วยเพราะเกษตรมันคือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะก็จะทำให้การจัดการสวนเนี่ยไปถูกทิศถูกทางไม่งั้นเราก็จะงมอยู่นั่นแหละว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรมันเป็นยังไงทำยังไงมันถึงจะโตเอาเป็นว่าในเมื่ออย่างพี่น้องต่างถิ่นด้วยแล้วที่ปลูกทุเรียนเนาะเอาเป็นว่าในเมื่อมีใจรักที่อยากจะปลูกทุเรียนแล้วเนี่ย ก็ต้องมีใจรักที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะเรียนรู้ว่า ทุเรียนเนี่ยนิสัยการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงเขาชอบแบบไหน ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมที่จะเอื้อต่อการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไง เขาต้องการปริมาณธาตุอาหาร ในแต่ละช่วงการเจริญเติบโตเป็นยังไง มีความต้องการน้ำมากน้อยแค่ไหน เราต้องทำความเข้าใจพวกนี้ เราต้องพยายามศึกษาพวกนี้ มันก็จะทำให้การปลูกทุเรียนประสบความสำเร็จ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำคือว่าเกษตรการปลูกทุเรียนนอกจากเป็นวิทยาศาสตร์แล้วยังเป็นเศรษฐศาสตร์ด้วย
อ่าแน่นอน
จากข้อมูลของผลผลิตของแต่ละภาคเนี่ย ภาคตะวันออก ต่อไร่บางทีได้เป็นตัน
อืม
ภาคใต้ได้ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโล
อืม
ส่วนต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือภาคเหนือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัม
อืม
ต่อไร่นั่นเอง
ถือถือถือว่าน้อยมากเนาะ
ถือว่าน้อยมาก
อ่า
คราวนี้เนี่ยทำยังไง ถึงจะได้ผลผลิต
ค่ะ
มากกว่าเดิม มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก
อ่าฮะ
เราไม่ได้บอกว่าปลูกไม่ได้หรือทำไม่ได้แต่เราบอกมันท้าทายแล้วมันก็ยาก
อืม
ปลูกทุเรียนถ้า อยากปลูกเลิกไม่ได้ ชอบปลูก
เลิกไม่ได้พี่ยาม
ติดตามช่องยามทำเกษตรใจเกษมเราจะบอกข้อมูลข้อเท็จจริงเท่าที่เราเห็นมา
ใช่ใช่
แต่เรื่องเศรษฐศาสตร์สำคัญมากอาจารย์เพราะว่าลงทุนทำทุเรียนเนี่ยอย่างอาจารย์ลองคำนวณเนี่ยเวลาจะลงทุนเนี่ยเขาอะไรบ้างเนี่ย
อ่า โอ้ ถ้ามีพื้นที่ขนาดนี้นี่
ใช่ต้องมีแมคโครมาปรับดินด้วยระบบน้ำ
คือ คือสี่ห้าไร่เนี่ยพยายามพื้นฐานในเรื่องการปรับปรุงดินวางระบบน้ำเนี่ยมันอยู่เป็นแสนแล้วนะ
ใช่
ในเบื้องต้นนะมันอยู่เป็นแสนแล้วนะ
ต้องจ้างเครื่องจักรมาทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะกว่าจะเตรียมเสร็จแล้วก็ไหนจะ ต้นทุนของท่อนพันธุ์อีกมันเป็นต้นทุนทั้งหมดเลยเพราะนั้นกว่าเราจะคืนทุนได้เนาะ เราต้องลงทุนไปตลอดระยะเวลาสี่ห้าปีเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทำยังไงเราถึงจะคืนทุนได้เร็วถูกไหม
เพราะนั้นก็จะต้องเข้าใจทุเรียนอย่างยิ่งยวด
อืม
ปลูกไม่ง่ายนะทุเรียน
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจถึงบอกว่า มันก็เดี๋ยวนี้ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ลำแพนมากครับสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
แนะนำมือใหม่ปลูกทุเรียน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ